สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงจักรยานยนต์ที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมในประเทศไทยกันครับ กับรถมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่าง Yamaha Mio รุ่นปี 2025 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้มีทั้งความสะดวกสบาย ความประหยัดและฟีเจอร์ที่ทันสมัยมากขึ้นในการขับขี่ในชีวิตประจำวันเราจะไปดูว่าเจ้า Yamaha Mio 2025 นี้มันมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงคือดีไซน์ของรถที่มีความทันสมัยมากขึ้น โครงสร้างตัวถังยังคงความกระทัดรัดเหมือนเดิม แต่ได้มีการปรับเส้นสายใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นขนาดของรถยังคงเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองที่แออัด เพราะมันทั้งเล็กและคล่องตัวแม้ว่าจะขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นก็ยังสามารถเลี้ยวและแซงได้ง่าย นอกจากนี้การออกแบบที่มีความโค้งมนและคมชัดในส่วนต่างๆของตัวรถก็ทำให้มันดูทันสมัยมากขึ้น ในเรื่องของเครื่องยนต์ Yamaha Mio 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด 125 cc แบบ SOHC ที่ให้พละกำลังดีเยี่ยมสำหรับการใช้งานในเมือง ด้วยการทำงานที่มีความนุ่มนวลไม่กระตุกการเร่งความเร็วที่เหมาะสมสามารถทำให้คุณขี่ได้อย่างสบายใจและรวดเร็ว ด้วยการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดในระยะยาว ในเรื่องขององค์การขับขี่ระบบกันสะเทือนของ Yamaha Mio 2025 ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์การขับขี่ในเส้นทางที่ไม่เรียบ หรือแม้กระทั่งการขี่ในที่คับแคบ ก็สามารถขี่ได้อย่างสบายไม่รู้สึกถึงการกระแทกมากมาย นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพ ให้ความมั่นใจในการหยุดรถเมื่อจำเป็น สำหรับฟีเจอร์ในรถนี้ก็เรียกได้ว่าไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลยครับทั้งระบบไฟหน้าที่มีการออกแบบใหม่ เพิ่มความสว่างในการขับขี่ในที่มืดได้ดีขึ้น ระบบสตาร์ทแบบไร้กุญแจที่สะดวกสบาย ระบบคอนโซลหน้าที่มีจอแสดงผลดิจิตอลที่ทำให้เห็นข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจนทั้งความเร็วระยะทางการใช้น้ำมันรวมไปถึงการแจ้งเตือนต่างๆ ซึ่งช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ในด้านของความสะดวกสบาย Yamaha Mio 2025 ยังมีการปรับที่นั่งให้มีความนุ่มนวลมากขึ้น ให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างสบาย ไม่รู้สึกเมื่อยหรือเหนื่อยล้าแม้จะขี่ในระยะทางไกล นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ใต้เบาะที่กว้างขึ้น เพื่อให้สามารถเก็บของได้มากขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันกลายเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ราคาของ Yamaha Mio 2025 ก็ถือว่าเหมาะสมมากกับสิ่งที่คุณจะได้ ทั้งความประหยัดในเรื่องของน้ำมัน ความสะดวกสบายในการขับขี่และดีไซน์ที่ทันสมัยที่สำคัญยังมีการรับประกันที่เชื่อถือได้จาก Yamaha ซึ่งคุณสามารถมั่นใจได้ว่าจะได้รับการบริการที่ดีจากผู้จัดจำหน่าย ท้ายที่สุดนี้ถ้าคุณกำลังมองหาจักรยานยนต์ที่มีประสิทธิภาพทั้งในเรื่องของความประหยัด ความสะดวกสบายและดีไซน์ที่ทันสมัย Yamaha Mio 2025 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากครับ และเชื่อว่าไม่น่าจะทำให้คุณผิดหวังเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ